เน็ตคิด เย้ บ๊อบเชล ใช่ไหม ไม่ใช่แน่นอน เสียง เฮ้ยเฮ้ย stun lock stun lock stun lock เฮ้ย เฮ้ยมัน reset เรื่องด้วยนะ กดผิดอีก ได้ ไม่ไหว วิ่งอย่าหยุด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  โอ้ยชนไอ้พวกนี้ โดนสักนัดเมื่อกี้นะ ไม่เป็นไรโอ้ย เอที โอเคอะไรมั้ง เฮ้ย โอ้ กด โอ้ โอ้อยาก อย่าลืมเราไม่มี auto aim โอเค เลือดอยู่ในระดับ รับได้ ตรงนี้จะมีตัวตลกอยู่ตรงปลายห้อง เพราะฉะนั้นต้องระวัง อุ้ย เอ้ย โอเค A small book covered with some cheap paint on it. Phone number. ออกมีอีกอะ อ๋อ โอ้ย เวน อ๋อกดยิงไม่ออก ยิงไงอ่ะ ฮะ เอาเนี่ย เอออย่างนี้ก็ได้ เออ โอเค นี่ห้องอะไร เอฟรูม เอฟรูม อ๋อในนี้มันมากเกินไป เพราะว่า กับอีนี่ ปวดลำบาก ใครแอบอยู่ตรงนั้น เออเออเออ เออเออ ติดเออ ยังไม่ถึงอีกเหรอ ต้องให้ใกล้ขนาดไหน โอ้โอ้ติด เดินมาซะด้วย ร่วงแล้วล่ะ ต่อเอง เฮ้ยไม่ได้จะกด save แค่จะกดดู ลืมไปว่ามันกด save เลย ไม่ได้ยิงเองหลบทำไมเนี่ย เก็บ bookshelf ไว้ไหม หวังว่าคงมีเวลา relax บ้างนะ ห้องอะไร ก็แค่มุมมืดๆไม่มีอะไรในนี้ ที่โดนเต็มเลย10 นัด ห้องอะไรเนี่ย เม็ดคิดโอ้ ถ้วยเต็มไปด้วยน้ำ ตะกร้าใส่ผลไม้ อยู่บนโต๊ะ แต่ผลไม้เป็นของปลอม ก็เปลี่ยนชุด ก็เรียกว่า มาเป็นชุด ยังไง ฉันดูไม่ดีเลย ดูไม่ดี ฉันดูไม่ดีเลย กรีนโคเนส ตู้เต็มไปด้วย ชุดแต่งตัวของตัวตลก ชุดตัวตลก ว้ ใจเย็น ไม่ได้ <laughs> อะไรเนี่ย What the ปั่นอยู่แล้วมันเนี่ย What? โอ้โดนด้วยเหรอ Yellow Conehead อ๋อ อ๋อนั่นก็แค่ กับกระจกนั่นเหรอ น่าประทับใจ อ๋อเป็นมายา Yellow Green นี่ไม่ใช่กับตรงไหนนะ ออฟเชลลงยมเลยดีกว่า มาเต้นช็อต ไม่ใช่เจ็ดเลย ไม่คิดว่าเข้าได้ อ๋อมีโน้ต มันจริงหนึ่งในคนพวกนั้นพวกเขาถูกส่งมานิ้วแห่งพระเจ้าบาดเจ็บบนแขนมือของเขาบาดเจ็บบนมือของเขาพวกเขาพูดว่ามือนั้นดูเหมือนกับถ่านหินอย่างนั้นแต่ต้องการจะรู้ว่าถ้าทั้งหมด ข่าวลือทั้งหมดนี่เป็นจริงหรือเปล่า เป็น Stone Bus The Isabel Flora Expert in Biology Stone เขียนไว้ว่า Herman Henrich Master of Theology Physics Physiology Stone เขียนไว้ว่า Simon Celsius ศาสตราจารย์ Anatomy อ้ว อู้ เกือบจะซื้อชุดได้แล้ว โอเค ตรงนี้ถ้าจำไม่ผิดจะมีอะไร อุ้ยทำไมมันเล็งไม่โดนสักทีเนี่ย เฮน่าซื้อเม็ดคิดได้อยู่ เอาละคุณตุ๊กตาตัวใหญ่นี้เทรนเล่นงานเรา เหลือก็ไปดูประตูด้านนั้น กลับไปใส่หมวก เราจะไปเซฟอ่ะ ตุ๊กตาตัวด้านนี้โอเค ล็อก เบิร์ดเคจ ตัวนี้ไปไหนนะ ชีพแกะ เฟอร์นิเจอร์ถูกคลุมด้วยผ้า ไม่เป็นไรน่าสนใจอย่างนี้ แต่กำแพงน่าสนใจอยู่นะ ถ้ามองดูดีๆ เข็มนาฬิการู้สึกมันจะหายไป อย่างนี้เสียงขยับอีกแล้ว แต่แปลก ทุกครั้งที่มีเสียงขยับ จะไม่อยาก ดูใต้ผ้าคลุมอันนี้ เหมือนกัน ดูเหมือนคนยังไง แกะถูก วาดบนผนัง8ตัวแกะตัวเล็ก และแกะตัวใหญ่10ตัว เข็มเล็กเข็มใหญ่ ว่าแล้วมันมาจริงด้วย เฮ้ยเฮ้ยเสียงหาย ทำไมเสียงหาย <laughs> น่ากลัวเกิน <laughs> โอ้ย โอ้ย เนเมซิส ระแวงไปหมดแล้ว อย่านะอย่า ผมมาใน safe room นะ
Thank you.
ขอบคุณมาก ไปจะขโมยชุดเรามาขายซ้ำอีกทีนึงก็
Thank you.
โอเค กลับมาแล้ว โผล่มาไหม ไม่โผล่นะ คนนี้น่าจะ คนนี้ ฟิสิกส์ แข่งทำไม โอเค เอาละ
Oh, yes, yes, yes. Someone new has come to have some fun. <laughs>
เวนหัวใครอ่ะ โอ้โหเดี๋ยวโอ้โอ้ มุมกล้องไม่เป็นอำนวยมุมกล้องไม่อำนวย Holy shit โอ้ย โอ้โห นี่ลุกหน่อยเหอะ โอ้โห เออ โอเค โอ้ ที่ตรงนี้ได้เหรอ อ้ว เดี๋ยวดิ มันเล็งยาก ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยว เออ เออ โอ้ย อื้อหือ เอ้าไม่โดนอีกเหรอ เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
Oh, now you're going to pay.
เฮ้ยเดี๋ยว เอ็งมาตัวต่อตัวอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อมีกระสุนอยู่มีกระสุนอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจังหวะเราจะว่า เฮ้ยนิดเดียวมันจะตายแล้ว เฮ้ยกระสุนหมดเหรอ ฮะ ขอละขอละขอละ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ็งรอก่อน เอ็งรอก่อนรอก่อน อือ อ๋อ อ๋อ ตอนเดียวเองอะเอมิสัน ใครดึงไง ตกลงพื้นเนี่ย พลาสมิเตอร์ อ้าว โอ้ Save room Save room Save room โอ้ Save room อยู่ไหน ล็อก ต้องใช้ลูกปลา เอ้ย โอเค ขอไป safe room นะ มือขวา Left hand นะ บนล็อก unlock โอเคลงไปได้ แต่ไม่ไป อ๋อห้องนี้ โอเค safe room ขอเรียกขออย่ามีตัวอะไรผมมาเลย เฮ้ยเอ็ง respawn เหรอ อ๋อ เอ้า
So you defeated Pier. Well done.
There, behind you.
Ah!
Hello. Now you can bring me your two wheels. Yes.
What? After you tried to kill me?
It's you who killed me.
You don't look so dead.
What the heck? โอเค ไอ้เอพิสัน ฉันว่านั่นไม่ใช่นายอะ
Yes.
คือ Modification Reward Emerson Reward โอ้โหมีขายอย่างนี้ด้วยเหรอเนี่ย อะไรเนี่ย Stone piece shape like teeth Medication finger draw towards name Auto aim Grab to wheel from further away อ๋อไม่น่าล่ะ Auto aim มันถึงติด เพราะเราต้องซื้อนี่เอง โอเค Quick standing magic still pull you away from danger เฮ้ย แจ๋วนี่ เกมมีระบบนี้ด้วย เดี๋ยวเกมมีระบบนี้ด้วย ค่อยน่าสนใจหน่อย Music Makeup I like to look a bit different from time to time. อ่ะ cosmetic ก่อน Protect skin from the damage เฮ้ย นี่น่าสนใจเพิ่ม effect อันนี้ Implant to wheel when things become a lot lighter หมายความว่าไง หมายถึงวิ่งไวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแบบถือของหนักได้แล้วเราก็ไวขึ้น น่าสนใจคือ Auto Aim กับ Defense
Oh, not enough. Oh, not enough. Oh, not enough.
Welcome.
ชุดใหม่ What the heck Meta suit Western suit made of sleek synthetic fish scale ทำจากเกล็ดปลา 10% damage 10% damage 10% defense move fast in deep water อ๋อ release be faster release from crack เอ๊ะ A uniform worn by the nurse from Saint John Institute 15 defense efficient โอ้วิลสัน เอ็มทอมสันนั่นเอง A machine rifle mostly used by military units ไม่ได้ magazine full auto ปัญหาคือ เซฟ
Thank you.
เอาละ พอแล้วสำหรับวันนี้ แล้วครั้งหน้า เจอกัน <laughs> สนุกเกมนี้สนุกสนุก มีระบบใหม่ด้วย modification ได้ด้วย แบบเปลี่ยนชุดได้ cosmetic น่าสนใจเดี๋ยวไปดูทีหลัง เพราะฉะนั้นวันนี้ สำหรับ Alisa ผมพอแค่นี้ก่อน ขอบคุณที่เข้ามาชมแล้วก็ มาดูย้อนหลัง ครับ <laughs> ก็มีคนมาดูก็ไม่เป็นไรครับ นะ มีแผนว่าจะเล่นเกมนี้ให้จบให้ได้ครับ ไปตัดต่อใน YouTube ต่อ ถ้าสนใจก็ไปดูได้ โอเค สำหรับ Alisa ผมพอแค่นี้สำหรับ part 3โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอให้โชคดีรักษาสุขภาพ ไปละ